<laughs> ที่รักเขาป้อนนะอา
ขอบใจนะจ๊ะหวานใจอ้าม
อาเฟิงเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรก็ตอบได้
ตอบได้
ข้าอยากจะมีคนที่เรียกข้าว่าที่รักบ้างมันจะมีไหม
เอ็งเป็นคนไม่คู่ควรว่ะ
เอ้าไอ้คุณอับดวยแล้วข้าไม่คู่ควรตรงไหน
ก็ทุกตรงนั่นแหละ
ทำไมสิฮึ
ก็เพราะเจ้าไม่มีความกล้าไงล่ะ
เรื่องความกล้านะข้ามีอยู่เต็มร้อยเลยนะ
ไม่เลยเอ็งไม่มี
มันเป็นจังไดมันเป็นจังไดเป็นหยังข่อยคือบ่มี
งั้นดูนะเจ้าเห็นลูกชิ้นนี่ไหม
เห็นสิ
คิดซะว่ามันคือคนรักของเอ็งสิ
โอ้ไม่ยอดฮักของอาย
วะชา
เฮ้ย
ผู้สาวคอยไม่ยอดฮักของอาย
เออ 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 โอ้โห ข่อยมันไรค่าบ่คู่ควรเลยอีหลี
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะป้าป่าอยู่นี่